ขอต้อนรับเพื่อนๆทุกคนกลับมาอีกครั้งกับการเอาชีวิตรอด 100 วัน EP 2 กันนะครับ EP 2 ผมจะพาทุกคนไปลงเหมือง แล้วก็แอบ spoil นิดนึง พวกผมไปเจอเหมืองรางรถไฟ แล้วก็สมุดบันทึกที่เขียนเกี่ยวกับคนอียิปต์โบราณเมื่อ 4,000 ปีก่อน ที่เขียนไว้ว่าพวกเขาสามารถสร้างเครื่องเคลื่อนย้ายมวลสารได้แล้ว ถ้าทุกคนอยากรู้แล้วก็ไปดูคลิปกันเลยครับ เดี๋ยวก่อนอื่นฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ แล้วก็ไปดูคลิปกันเลย ไปครับ และใน EP 2 นี้เราก็เข้าสู่ยุคเหล็กแบบเต็มตัวแล้วนะครับ เพื่อนๆทุกคน ผมต้องกราบขอโทษทุกคนก่อนนะครับ ถ้าใครเป็นโรคกลัวที่แคบสำหรับพรุ่งนี้ แต่ว่าเกมไหมครับคือเกมสำรวจครับ เอาเป็นว่าเจอกันตอนพรุ่งนี้เช้าเลยละกันครับ เพื่อนๆทุกคนอาจจะสงสัยว่าทำไมภาพเกมมันเปลี่ยนไปจากคลิปแรก คือผมได้เพิ่ม2 texture pack เข้ามาใหม่ เอาเป็นว่าเดี๋ยวคลิปต่อไปผมจะลงให้ดูว่าผมใช้ตัวไหนบ้าง แต่ว่ากดติดตามไว้ครับ เผื่อผมลงคลิปมันจะได้แจ้งเตือนทุกคนไป เราน่าจะเจอเป้าหมายของเราแล้วแหละ ผมเดินมาประมาณ 700 บล็อก ผมก็มาเจอกับปากทางเข้าเหมืองเหมืองหนึ่ง ก็ของน่าจะดีหรือเปล่านี่ไม่รู้นะ เอาเป็นว่าเราไปสำรวจพร้อมๆกันครับ แค่ปากทางเข้าเหมืองก็เจอของดีแล้ว ข้างล่างเนี่ยผมว่าของดีแน่เลย แต่ว่าก็แอบสปอยไว้นะครับ ข้างล่างเนี่ยของดีจริงๆครับ เราจะไปเจออะไรกับข้างล่าง เอาเป็นว่ารอบนี้ผมเตรียมตัวมาดี ผมไม่กลัวใครหรอก มาเลยน้องเขียว กี่ตัว10ตัวก็มาเถอะ เฮ้ย creeper นี่พอสู้ได้นะ แต่ไอตัวนี้ผมไม่ไหวจริงๆอ่ะ มันตีแรงนะ มันวิ่งเร็วด้วยไอตัวเนี่ย มีใครอยู่ข้างในหรือเปล่า เฮ้ย อีกแล้วเหรอ ไอเฮลมีเนี่ย รอบก่อนก็เจอแล้วนะ ขอขุดแร่ก่อน ไอ้ฐานนี้ดีมากนะทุกคน ถ้าสมมติว่าแบบเราปักทอสเยอะๆใช่ไหม เราก็เอาฐานที่เราขุดมาได้ไปคราฟแทน นั่นเหมืองรางรถไฟใช่ไหม จริงด้วย ผมแนะนำนะ ถ้าใครก็ตามที่ลงถ้ำและเจอเหมืองเนี่ย ผมแนะนำให้ไปสำรวจเลย เพราะว่ามันมีโอกาสที่จะเจอเพชร แล้วก็เจอแร่ต่างๆ แร่เนี่ย ไม่ว่าจะเป็นแร่เหล็ก แร่ลาพิส หรือไม่ก็ name tag name tag ก็ดีนะ เอาไปทำฟาร์ม โดนลุมสองตัวก็มาเฮ้อะผมมีโล่ ผมไม่กลัวใครหรอก มาเลย มานี่เลย แล้วช็อตที่ทำให้ผมเกือบตายก็มาถึง
ขุดแร่เหล็กก่อน เอ้ย creeper โอ้โห จะเข้าหลัง โอ้โห ไม่ได้แดกพี่ล็อก เฮ้ย เสียงอะไร โอ้ creeper <gasps> เกือบตาย
เรื่องนี้เป็นอุทาหรณ์ให้ทุกคนนะครับ ใครก็ตามที่จะขุดเหล็กหรือว่าขุดแร่ในถ้ำเนี่ย ผมแนะนำให้ปักไฟให้ทั่วก่อนนะครับ ไม่งั้นจะโดนเหมือนผมอย่างเมื่อกี้
โห ผมเริ่มใจสั่นแล้ว ถ้าโดนเข้าหลังเหมือนเมื่อกี้อีกอะใจสั่นนะเว้ย ดีนะกดตั้งโล่ทันอะไม่งั้นน่าจะตายแล้วแหละ ห้องนี้แร่เยอะ ขอขุดแร่ไปก่อนละกัน รอบเนี้ย พี่มองเห็นตั้งไกลแล้วน้องเขียว พี่ไม่โดนเหมือนรอบเมื่อกี้อีกแล้ว แล้วมาลองเปิดกล่องแรกกันว่าจะมีอะไร ก็แอปเปิลทองก็ถือว่าดีแหละ
เป็นไงเชื่อผมอย่างว่าแร่มันเยอะ แร่เยอะจริงเว้ย ถ้าใครมาเจอผมแนะนำเลยให้เดินสำรวจเลย อาจจะหลงนิดนึงแต่ก็ถ้าสำรวจหมดอ่ะโหแร่นี่เยอะมากเลย
โอ้เจอฐานก็ถือว่าดี เฮ้ย เยอะจังอ่ะ เฮ้ย มีเหล็กด้วย โอเค โอ้ เหล็กก็มีเยอะนะเนี่ย เจอฐานก็เยอะ เข้าไป เอ้ย เหล็ก โอ้โห เหล็กได้สักเท่าไหร่แล้ววะเนี่ย เหล็กเนี่ย เหล็กผมเนี่ย เห็นปะ เหล็กเกือบได้เกือบ2 สแต็กแล้วเหล็กอะ แล้วก็เดินมาเจอกล่องที่2 มีอะไรมั่ง ไม่มีอะไรเลย โอ้โห ก็ไม่เป็นไร ก็ถือว่าเก็บขยะทิ้งแล้วกัน แล้วก็เดินมาอีกก็มาเจอกล่องที่3 ก็มีอะไรบ้าง โอ้โห ไม่มีอะไรเลย มีแค่เมล็ดแตงโม ใช่ไหม น่าจะใช่แหละ โอ้โห เห็นเหมือนผมไหม เหล็กเยอะมาก เนี่ย ตรงนี้ก็มีอีกเนี่ย เท่าไหร่ ตรงนี้น่าจะมีประมาณ8ก้อนอะ
Add-on ที่ผมใช้อ่ะทำให้แมงมุมมีค่ามากเลยนะ ถ้าใครอยากรู้ว่ามันเอาไปทำอะไร รอดู EP ต่อไปครับ พอผมเดินสำรวจเรื่อยๆผมก็มาเจอกับสมุดอะไรบางอย่าง น่าจะหมายถึงอะไรก็เดี๋ยวค่อยไปรออ่านตอนท้ายคลิปแล้วกันครับ
ว้าว กล่องนี้มีเพชรด้วย ตั้ง4ก้อนน่ะ ดีดีดี
ถึงเวลาที่ต้องกลับบ้านแล้วครับ เพราะว่าเราสำรวจจนหมดแล้ว ไม่มีอะไรให้สำรวจแล้วล่ะครับ เอาเป็นว่าเดี๋ยวผมกลับบ้านก่อนนะครับ แล้วค่อยเจอกันตอนจะถึงบ้านครับ ไปครับ หลังจากที่เราเดินมาประมาณครึ่งวันแล้วก็ใกล้ถึงบ้านแล้วล่ะครับอ๋อสบายหูสบายตามากเลย ผมไม่ได้ออกมาดูโลกภายนอกประมาณ3วันในเกมอะ อยู่แต่ในถ้ำครับ เป็นยังไงบ้างทุกคน ชอบคลิปแบบนี้ไหมเอ่ย ถ้าชอบก็กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ผมหน่อยนะครับ และผมก็จะกลายเป็นคนที่มีความสุขที่สุดในโลกเลยครับ เดี๋ยวขอเอาของที่หามาได้ไปเก็บก่อนนะครับ เหล็กผมได้ประมาณ3 stack นะ ก็ถือว่าได้เยอะมากเลย แล้วก็ได้พวกแร่ต่างๆ แล้วก็สมุดที่ทุกคนอยากรู้ว่ามันคืออะไร เดี๋ยวผมจะอ่านให้ฟังตอนจบคลิปครับ แล้ว add-on ที่ผมใช้ก็สามารถทำให้เก็บเกี่ยวพืชแล้วก็ปลูกเองได้ตามสบายนะครับ เราก็ไม่จำเป็นต้องไปปลูกเองก็ถือว่าดีมาก เดี๋ยวผมขอเคลียร์พื้นที่ตรงนี้ก่อนนะครับ มันไม่ค่อยสวยเลย มันบังวิวบ้านครับ แล้วผมก็เคลียร์พื้นที่จนเสร็จใช้ระยะเวลาประมาณ 1 วันในเกมนะครับ หลังจากนั้นผมก็จะทำที่ปลูก sugar cane ว่าผมจะไปแลกกับวิลเลจเจอร์ครับ ใครก็ตามที่มีพื้นที่เยอะๆเหมือนผมเนี่ย ผมแนะนำให้ทำเหมือนผมแล้วก็ได้นะครับ มันจะได้มีที่ปลูกเยอะๆเลย ถ้าเราปลูกตามแคมป์แม่น้ำอะไรอะมันได้น้อยครับ เราต้องทำเหมือนผมเนี่ย มันจะได้ปลูกเยอะครับ หลังจากนั้นเราก็ไปตักเอาน้ำแล้วก็ทำเป็นน้ำ infinity แล้วก็ค่อยวางไปทีละหนึ่ง เราต้องวางช่องแรกก่อนนะครับ แล้วค่อยมาวางช่องที่2ครับ แล้วก็จากนั้นก็ทำวนไปเรื่อยๆจนหมดแปลงครับ หลังจากที่ผมวางน้ำมาเรื่อยๆ ผมก็ทำใกล้เสร็จแล้วล่ะครับ เหลือช่องสุดท้ายแล้วก็เสร็จครับ เนี่ยพื้นที่ประมาณเนี้ยได้เยอะมากนะ sugar cane อ่ะ เดี๋ยวขอไปเก็บ sugar cane แล้วค่อยมาปลูกก่อนนะครับ
ก่อนจะมืดก็ขอปลูก sugar cane ก่อนละกัน ปลูกไปแล้วก็ปลูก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 ไปให้หมดเลย
แล้วหลังจากที่ผมปลูก sugar cane มาประมาณ2 stack ผมก็หมดแล้วครับ ก็ถือว่าเยอะไหมก็ไม่ จะว่าน้อยก็ไม่ คือครึ่งกลางๆครับ แต่ว่าอนาคตเนี่ยเชื่อผมใช้ไม่หมดหรอกครับแค่เนี้ย เดี๋ยวขอขึ้นไปนอนก่อน เอ้ยมีกองโจรด้วย โอ้ บ้านแฟนผมสร้างนี่สวยไหมครับ ถ้าสวยก็คอมเมนต์บอกว่าสวยได้นะครับ และในเช้าวันต่อมาผมก็ขอเอาสแลบมาปิดตรงน้ำนี้ก่อน มันจะได้เดินสะดวกครับ ผมขี้เกียจเดินไปแล้วก็ตกน้ำเดินแล้วก็ตกน้ำอะไรประมาณเนี้ย แต่ว่าการที่ผมวางสแลบแบบเนี้ยน้ำมันยังไม่หายไปนะครับ เพราะว่าน้ำมันยังเหลืออยู่ครึ่งบล็อกครับ ทุกคนสามารถวางไปผมได้ครับ เราจะได้เดินสะดวก
โอ้งานเหลือเกินมีแต่งานกับงานก็เยอะเหมือนกันนะเนี่ยกว่าจะเสร็จ
แล้วก็เหลือแค่ประมาณ 5-6 บล็อกก็เสร็จ หลังจากนั้นผมลืมบอกครับ ถ้าเราวางสแลบอย่างเงี้ยเราสามารถวางเป็นไฟได้ครับ เพราะว่าถ้าเราไม่วางเราจะวางท็อตไม่ได้ใช่ไหมแล้วแบบซอมบี้มันจะเกิดเว้ย เราสามารถวางแบบนี้ได้ แล้วก็ลดเลยห่างประมาณ 7 หรือว่า 10 บล็อกก็ได้ แล้วแต่สะดวกครับ แล้วหลังจากนั้นผมจะพาทุกคนเดินดูบ้านที่แฟนผมสร้างนะครับ แฟนผมบอกว่าธีมบ้านธีมไม้ขาวบวกกับต้นไม้อะไรประมาณนี้ที่อยู่กับวิวธรรมชาติ แล้วก็อยู่ริมทะเลอะไรประมาณนี้ เขาบอกว่าอยู่แล้วจะอยู่เย็นเป็นสุขอะไรประมาณนี้ครับ เดี๋ยวผมจะพาทุกคนเข้าไปดูด้านในครับว่าข้างในตกแต่งเป็นยังไง แฟนผมบอกว่านี่คือบ้านช่วงแรกๆครับ บ้านอยู่ประมาณ 30-40 วันก็ว่ากันไปครับ เดี๋ยวประมาณ 50 วันเขาจะสร้างบ้านใหม่ให้ครับ แล้วก็เข้าไปดูด้านบนก็เป็นห้องนอนก็ห้องนอนเล็กๆครับ โอ้มีทีวีด้วย โอ้ แล้วมองออกนอกหน้าต่างก็เป็นวิวทะเลครับ เป็นยังไงกันบ้างครับทุกคน ถ้าชอบบ้านแฟนผมให้พิมพ์แฮชแท็กแล้วก็พิมพ์คำว่าบ้านสวยครับ แล้วก็มาถึงช่วงโค้งสุดท้าย ช่วงที่ทุกคนอยากรู้มากที่สุดว่าสมุดเล่มนั้นมันหมายถึงอะไร เอาเป็นว่าเราอ่านไปพร้อมๆกันเลยครับ ไปครับ